ตอนนี้เราอยู่กับพี่พลนะครับเจ้าของดอนทองมอเตอร์ไบค์เรียบร้อยครับ
อ่า ครับครับครับ
ครับ
ตัวจริงเสียงจริงคนนี้
เข้าใจแล้วนะครับ
ตัวจริงเลยครับ
นะครับเข้าใจครับพี่ครับ
เข้าใจแล้วนะครับอ่า
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
แล้วต้องต้องเรียกมาอีกไหม
พลิกพลิกทันที
โอ้โหไม่ต้องแล้วครับ
ต้องเรียกนะ
เลยพลิกทันทีเลย
ลูกน้องใช้ได้เลยครับลูกน้องพี่
อ่า ครับครับ
ถามพี่พลก่อนเลยว่า
ครับ
รถที่พี่พลผลิตมาเนี่ย
อ่า
จะเรียกใช้ชื่อมันชื่ออะไร
เอ่ออันนี้เราเป็นรถสามล้อบรรทุกเพื่อการเกษตรนะครับ
รถสามล้อบรรทุกเพื่อ
รถสามล้อบรรทุกเพื่อการเกษตร
สามล้อ
การเกษตร
ใช่ครับใช่ครับ
คือคือการเกษตรนี่ทำอะไรบ้าง
ก็คืออย่างเช่นชาวไร่นะครับใช้ในไร่ในสวน
ครับ
นานากุ้งฟาร์มปลานะครับการเกษตรทุกอย่างนะครับพวกนี้จะเหมาะมากนะครับสำหรับงานบรรทุกใช่ครับเพราะพวกนี้เนี่ยมันเป็นระบบเพลา
ไว้บรรทุกของในการเกษตร เรา
นะครับเป็นระบบเพลาครับสามารถรับน้ำหนักได้ก็หลายร้อยโลถึงตันหนึ่งนะ
เป็นเพลาเหรอพี่
ถึงตันหนึ่ง
ครับ
หนึ่งตัน
บางรุ่นก็ตันตันกว่านะครับ
ครับ
ครับครับ
ก็ทุกของเข้าไป
ใช่แล้ว
ในไร่ในนาอาจจะเป็นปุ๋ยทุกอย่างที่เราอยากบรรทุก
ก็คือมัน ใช่แล้วใช่แล้วอะไรที่เราแบบเอ่อต้องใช้รถใหญ่เนี่ย
ครับ
เราหันมาใช้ตัวเนี้ยมันจะ save เงินแล้วก็ประหยัดได้แล้วคล่องตัว
ประหยัดด้วย
อ๋อ
ครับ
ค่าน้ำมันก็ประหยัดลง
ใช่ครับใช่ครับ
safety ด้วย
ใช่ก็คือวัตถุประสงค์บรรทุกเหมือนรถยนต์แต่ขับเคลื่อนเหมือนมอเตอร์ไซค์บำรุงรักษาเหมือนมอเตอร์ไซค์
นี่ไง
แม่ concept ดีนะเนี่ย
โอ้โห
นะฮะนะฮะอันนี้อันนี้
เราเรียกชื่อมันว่าคือรถบรรทุก
รถ รถสามล้อบรรทุกเพื่อการเกษตร
เพื่อการเกษตร
สามล้อบรรทุกเพื่อ
อ่าใช่
เอาละฮะ
การเกษตรอ๋อ
รถสามล้อบรรทุกเพื่อการเกษตร
รถทั้งหมดเนี่ยที่ประกอบขึ้นมาเองหรือเปล่าครับทั้งหมดที่ที่เห็นนะ
นะฮะ อ่าใช่ครับรถพวกนี้เราออกแบบเองนะครับแล้วก็จ้างโรงงานเนี่ย ปั๊มปั๊มแชสซีอย่างแชสซีเนี่ยครับเราเรา
เอสซี
เรา ตั้งค่าของเราเองเราอยากได้ค่าความกว้างความหนาของเหล็กเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยครับก็คือเราจะต้องใส่ให้ได้มาตรฐาน
ครับ ครับ ฮะ ครับ
นะครับแล้วสามารถโหลดน้ำหนักได้เยอะๆแล้วใช้งานนี่ก็
ฮะ
สิบยี่สิบ ปีก็ไม่มีปัญหานะครับ
ครับแล้วสั่งสั่งพวกนี้มาจากไหนครับ
พวกนี้ ตัวนี้จีนแน่นอนครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าเราทำราคาได้ต่ำลงนะครับ
จีน
ฮะ
สมมุติ
อ๋อ
แชสซีตรงเนี่ยเราเราผลิตในไทยซื้อเหล็กในไทยเนี่ย
ครับ
ผมว่า สองหมื่น นี่ก็ไม่สามารถจะทำได้นะครับเราก็ต้องใช้ออกแบบเองแล้วก็จ้างโรงงานที่จีนเหมือนกับเราเป็นเจ้าของโรงงานเอง
ไม่ทำได้ ครับ เจ้าของโรงงาน
เราสั่งมาเลยแล้วก็
โรงงานอยู่นู่น
ใช่แล้วเราก็จ่ายตังค์มาแล้วก็
มันต้องเข้าสเปคของ
ส่งส่งมาจากจีน
ถูกต้องต้องสเปคเราเราก็ต้องไปตรวจขั้นแรกเราต้องตรวจก่อนส่งสเปคเสร็จแล้วก็ตรวจดูว่าใช่ไหมเขาทำเสร็จแล้วใช่ก็คือถูกต้องผ่านผ่าน
เราด้วย อืม
part เราถึงนำเข้าได้
ก็ถือว่าได้เลย
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ๋อ
นี่คือมาตรฐานนะมาตรฐานของ
มาตรฐานของมาตรฐานของ
DT Motor
ของ DT Motor เลยโอ้ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็คือเราเราผ่านมาตรฐานของโตโยต้าด้วยนะครับอันนี้รถ
ผ่านมาตรฐานของโตโยต้าด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
โตโตต้ามาทำอะไรกับพี่ครับ
ผ่านยังไงอ่ะ
คือบริษัทโตโยต้าเนี่ยส่งช่างเทคนิคมานะครับ
ครับ
มาทดสอบนะครับคุณภาพการวิ่งการบรรทุกนะครับความทนทานระบบต่างๆนะครับ
ครับ
ใช้เวลา สองสาม เดือนนะครับ กว่าจะผ่านนะครับ
โอ้
สอง
ฮะ
แต่ตอนนี้ใช่แล้วครับ
สามเดือน
นานมากครับ
เขาเขาทำอะไรพี่ต้องสองสามเดือน
มันมันมีต้อง test ตามระบบของเขานะครับ ระบบที่จะเป็น vendor เขาได้เนี่ยครับ
ที่จะไปใช้ในโรงงานเขา
ใช่แล้วครับ มันต้องผ่านผ่านมาตรฐานของญี่ปุ่นนะครับ ก็คือโรงงานโตโยต้านะครับ
ครับ
ก็คือว่าเขา fix มาก ระบบ safety เขาเยอะมากนะครับแต่ว่าเราก็ได้รับการติดต่อมา
ครับ
test หนึ่งก็คือ test ที่ที่นี่นะครับ ก็ส่งช่างมาทีมหนึ่งเสร็จแล้วก็นำรถจริงไป
ครับ
test ที่โตโยต้านะครับที่โรงงานนะครับ
ผ่าน
ผ่านครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับ
แต่กว่าผ่านก็หลายจุดครับต้องแก้ไขต้องอะไรจนจนผ่านนะครับ
หลายจุด นี่แหละครับถือว่าผ่าน
จนผ่านนะครับ
ไอเอสโอ
ครับ
เลยอย่างดีเลย
ทีนี้ถือว่าเป็น vendor โตโยต้าก็คือทั่วโลกแล้วครับผ่านมาตรฐานมันมันมันยิ่งกว่ายิ่งกว่ายิ่งกว่าเขาเรียกอะไรครับสมอหรือว่าอะไรต่างๆนะครับนะครับ
ครับ โอ้ดีใจด้วยนะครับ สุดยอดเลยพี่ ถูกต้องครับสุดยอดนะครับผ่านตัวโตโยต้าด้วยฮะ
ครับครับ ครับครับครับ
แล้วชิ้นส่วนหรืออะไรทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่มาจากไหนฮะ
ครับ อะไรเนี่ยก็คือว่า หกสิบ สี่สิบ หรือบางทีก็ห้าสิบ ห้าสิบก็คือ
ครับ
สั่งมาจากทางเมืองจีนนะครับอย่างเครื่องยนต์เนี่ยเมืองจีนแน่นอนครับ
เมืองจีน อ่าเครื่องยนต์นี่
ใครจะบอกไต้หวันหรือว่าญี่ปุ่นนะไม่ไม่จริงนะครับไม่มีนะครับ
ไม่มี
นี่คือจากจีนเลยใช่ไหมพี่
ของเมืองจีนผลิต
ถ้าจีนก็ต้องบอกว่าจีนนะครับนะครับเราเราเราจะไม่โกหกกันนะครับจีนมีอะไรไม่ดีหรอครับ
ครับ ครับ อืม
จริงไหมครับที่บ้านมีของจีนไหมฮะ
ครับ มีเพียบเลยครับโอ้โห
แล้วแล้วแฟนคือคนอะไรฮะ
แฟนคนไทยครับ
อ๋อแล้วทำไมไม่บอกไม่เอาคนจีนนะฮะ
คนจีนมันมันจีนผสมจีนแล้วกันลูกครึ่ง
อ่าจีนขนมจีนนะฮะอ่ายังกินเรายังกินขนมจีนเลยนะ
ครับ ครับผม
แล้วใครบอกจีนไม่ดี
ดีครับดี
อันนี้ต้องไปช่วยเถียงเลยครับว่าจีนจีนก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
ดีครับดี ครับ
เราทุกประเทศนะครับมีทั้งดีเราก็เลือกคุณภาพที่ดี
ครับ มีทั้งบวกและลบ
ใช่ครับเราต้องเลือกสินค้าที่ดีแล้วก็มามาสนองเสนอแก่
ให้มันตรงกับสเปคของเรา
ใช่ครับมาให้เอ่อเอ่อลูกค้าได้ได้ใช้กัน
แต่แต่
นะฮะ
โอ้
โอ้ย
ครับ
โอ้ยนี่มันโอ้โหมัน
อันนี้คือถอยหลังได้ครับถอยหลังได้ครับมันถอย
อะไรพี่
โอ้
หลังได้ครับ
ตกใจหมดเลย
นี่ครับคันนี้คันนี้เอ่อเป็นเขาเรียกว่าไฟฟ้านะครับรถสามล้อบรรทุกไฟฟ้านะ
ไฟฟ้า โอ้โ
ไฟฟ้า
ครับ
ห
ใช้
คันนี้เหรอพี่ไฟฟ้า
นี่แหละครับไฟฟ้านะครับทำไมทำไมถึงต้องต้องต้องเป็นไฟฟ้าเพราะว่าในโรงงานเนี่ยมาตรฐานเนี่ยเขาใช้มีค่าไอเสียก็ไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
มาตรฐานก็มีเขามีสเปคเขาอยู่
มี
เลยต้องใช้ตัวนี้ไว้สำหรับ move move ของหรือว่าส่งส่งเอกสารยังได้นะครับโรงงานเนี่ยสิบกว่าไร่ร้อยกว่าไร่
ครับ เนี่ยแหละฮะ
คันนี้เหรอพี่
พันไร่เนี่ยเราต้องใช้ตัวนี้นะครับ
โอ้โหเจ๋งมากครับ
ต้องใช้ตัวนี้นะครับ
แล้ว
ครับ
ชาร์จแบตทีหนึ่งวิ่งได้นานไหมพี่
ตัวนี้วิ่งได้ประมาณสี่สิบกิโล
โอ้โห
สี่สิบกิโล
ชาร์จแบตก็ สี่ห้า ชั่วโมงนะครับ
ฮะ
สี่ห้าชั่วโมงวิ่งได้สี่สิบโล
แต่ว่าสุดคุ้มนะครับประหยัดด้วย
ครับผม
บางโรงงานก็ไว้ส่งน้ำนะครับเอาน้ำไปให้พนักงาน
น้ำ อืม
เอาน้ำเนี่ยเวลาเขามาลงเนี่ยรถรถที่เขามาลงเขาคงไม่มาลงแล้วไปลงตามแผนตามตามโกดังเขามาลงส่วนกลางแล้วตัวนี้จะเป็นตัวไปส่งให้ครับพนักงาน
ครับ ครับเชิญพลนั่งก่อนครับนั่งก่อนครับพี่เอาละฮะมาเรียนรู้หลายๆอย่างนะครับต่อไปจะถามดีว่าสินค้าที่ทางพี่พลผลิตมีอะไรบ้างที่ทำทุกวันนี้
ทุกคน happy หมด ครับครับ ครับ ฮะ ตอนนี้นะครับตอนนี้ที่เด่นๆของเราก็คือรถสามล้อรุ่นไททันนะครับหนึ่งร้อยสิบซีซี
สามล้อรุ่นไททันร้อยสิบซีซี
นะครับหนึ่งร้อยสิบซีซีนะครับ
อ่าพูดไปก่อน
แล้วก็สามล้อรุ่นเวอร์โก้สองร้อย
สามล้อรุ่นเวอร์
เวอร์
ซีซี
โก้
โก้
ที่ท้าไปว่าบรรทุกได้
หนึ่งตัน
หนึ่งตันนี่ครับนี่ครับ
ที่นี่เลย
ที่นี่ครับที่นี่ครับ
โอ้โห
ของเรานี่
แล้วอย่างอื่นมีไหมฮะ
ก็มีพวกสามล้อสำหรับคนพิการผู้สูงอายุนะครับเป็นไฟฟ้าใช่ครับ
เหมือนรถคนพิการ รถคนพิการเนี่ยซื้อ
มีลูกคนพิการ
นะฮะ
เป็นแสนนะ
มีนะครับมีนะครับโอ้
เขาซื้อที่ของโรงพยาบาลน่ะเป็นแสนนะ
อันนั้นมันนั้นมันมันอันนั้นมันเกินไปครับเกินราคาไปแล้วก็
บังคับอ่ะ เหรอของเรานี่ทำมาเพื่อคนพิการได้ด้วย
เพื่อผู้สูงอายุคนพิการคนพิการมาหน้าร้านนะครับ
ครับ
น้ำตาไหลเลยครับ
เอาทำไมพี่
ชอบเลย
เสียตังค์แน่ครับ
นั่น
เสียตังค์คือแบบไม่แพง
แน่นอน ไม่แพงนะครับได้ของดีแล้วก็เวลา
ได้ของดี
service นี่ก็ สบายมากครับแถวบ้านก็
ครับ
service ได้ไม่ต้องยกมาทั้งเหนือทั้งใต้อีสาน
ซื้อไปเนี่ย
นะครับ
service ตามร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไป
ทั่วไปเลยครับทั่วไป
ได้เลย
ได้หมดเลย
ครับ ครับได้หมดเลยครับได้หมดเลย
อะไรทุกอย่างเหมือนมอเตอร์ไซค์หมด
เหมือนหมดเลยครับ
ไม่มีอะไรไฟฟ้าไม่มีอะไรซับซ้อน
ใช่ทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งอีสานซื้อไปก็สบาย
ระบบไฟฟ้าไม่มีอะไรซับซ้อนเลย
ไม่มีครับใช้ช่างพื้นฐานช่างพื้นฐานทั่วไป
ครับ
นะฮะนะฮะ
ถ้าจะถามว่าแบรนด์ของพี่พลเนี่ยเป็นเจ้าเดียวแห่งประเทศไทยจริงไหม
ครับ เอ่อ DT Motor เนี่ยผมทำมาประมาณสิบกว่าปีละ
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้วแต่ก็ก็มีหลายเจ้านะครับที่ทำ
ครับ
นะครับไม่คงไม่มีสินค้าชิ้นไหนที่ที่ทำเจ้าเดียวนะครับคงจะไม่สนุกก็ต้องมีหลายเจ้านะครับแต่ทีนี้ก็แล้วแต่ว่า
ครับ
คุณภาพและการบริการก็แตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่ความชอบของผู้บริโภคลูกค้านะครับ
อืม ลูกค้า ครับ
นะครับแค่นั้นเองนะครับ
อืม
แต่คงจะการใช้งานเหมือนกันนะครับเสื้อเนี่ยใส่เหมือนกันเหมือนกันกางเกงก็ใส่เหมือนกันแต่คุณภาพของเสื้อกางเกงเนี่ย
ครับ เหมือนกัน มันดีไหม
มันมันอาจจะแตกต่างกันการเย็บการอะไรเนี่ยนี่ครับผมจะอธิบาย
อ๋อนี่เนี่ยข้อแตกต่างนี่
ว่ามันจะเป็นยังไงว่าอ่า
หมายความว่าพี่พลเอาสิ่งต่างๆหลายๆนานาของดีๆมาจับรวมกัน
ฮะ ในประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ สิบกว่าปีเนี้ย
ครับครับ
เอามาทำตรงนี้ให้มันดี
อันไหนไม่ดีก็ไม่เอาครับอันไหนดีก็เอานะครับ
โอ้โห เยี่ยมเลยครับ
ครับ
แล้วรูปทรงในแต่ละคันนะครับพี่เป็นคนออกแบบเองเลยไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ฮะ ก็ รูปทรงเนี่ย
ครับอย่างเงี้ย
บางทีก็ก๊อปปี้เขาบางทีก็เสริมของของเราเข้าไปอย่างเช่น รุ่นที่ไม่ที่มี cab เพิ่มขึ้นมา
ครับ
ลูกค้าบอกว่าฉันจะขับไปไงคนเดียว
เออ
นะครับฉันก็มีลูกน้องหรือลูกหรือหลานอยากนั่งไปด้วยหรือแฟน
มีลูกน้อง เออ เพื่อใส่โครงใส่ข้าวใส่
ใช่ครับเราก็ทำรุ่นที่มี cab ขึ้นมา
มีแคปด้วย
อ่ามี cab ขึ้นมานะครับสามล้อมี cab นะครับ
โอ้โห
มีแคป
อ่าขนาดเอ่อโตโยต้าอะไรเงี้ยครับมาสด้าอีซูซุอะไรนะครับฮอนด้าไอ้ฮอนด้าไม่มีก็คือพวกรถกระบะเงี้ยครับเขามี cab หมดทำไมสามล้อมี
ก็ อ่า มีแคปหมด
cab ไม่ได้นะครับ
นี่ไง
นี่ฮะเราก็เลยสร้าง cab cab ก็เก็บของได้นะเก็บของได้
เก็บของได้บรรทุกคนได้ใส่สิ่งของได้
ได้ครับ คือสารพัดนึกว่าเราจะไปทำใช้งานอะไรนะมันมันมันสารพัด
ฮะ
ขนาดหมูยังมีแคปเลยครับ
นะครับ เอ้ยงั้นมีน้ำจิ้มเหรอครับ
โอ้โหได้น้ำจิ้มสักหน่อยแซ่บ
โอ้โห
มันแคปหมู
ไม่ใช่นะครับ
เอาก็เห็นมีแคปเหมือนกันนะ
มันมีหมูแคปคนละอย่างครับและอาชีพอื่นนะพี่พลผมถามจริงฮะมันมีเยอะแยะมากมายเลย
เออ ฮะ ฮะ ฮะ
ทำไมพี่ถึงมาเลือกเป็นทำอาชีพนี้ครับ
อ้างถึงตั้งแต่ต้นก่อนแต่ก่อนเนี่ยผมขายมอเตอร์ไซค์พวก Honda Yamaha
ขายมอเตอร์ไซค์ทั่วไปท้องตลาดเนี่ย
Kawasaki ขายทุกยี่ห้อ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็พวกนี้ก็ขายไปแล้ว คู่แข่งเยอะในตลาดนะครับแล้วใช้ทุนสูงนะครับแล้วก็บางทีลูกค้าเนี่ยผ่อนเนี่ยผ่อนไปแล้วก็ไปเลยครับอยู่วันวันหนึ่ง
ครับ ฮะ ครับ
มีบริษัทบริษัทหนึ่งเขาทำรถสามล้อแต่ว่าเป็นทรงแบบ
อ่าฮะ
รุ่นเก่าๆหน่อยเขาก็
ครับ
ติดต่อมาก็ได้ทำการค้าทีนี้อยู่ดีเขาเลิกนะฮะเขาเป็นบริษัทใหญ่มากเนี่ยเขาเลิก
เอ้า เลิกไป
เลิกไปทีนี้เราขายได้เป็นร้อยร้อยคันแล้วเราจะทำยังไงดีเขาเลิกไปแล้วก็เราจะไปซับรถมาจากไหน
แน่นอน ครับ
นี่เราก็คิดเราก็เราก็เสิร์ชหาต่างๆ
ครับ
จนจนได้รู้ว่าการผลิตทำยังไง
ครับ
นำสินค้าเข้ามาทำยังไงครับจนสิบกว่าปีจนพัฒนาเป็นรูปแบบในปัจจุบัน
ครับ อ๋อ
นะครับนี่ครับนี่ครับ
แล้วก็มาจับมาจบตรงอาชีพนี้
นี่คือโดยประสบการณ์โดยแท้นะครับไม่ใช่อ่าไม่ได้รับเข้ามาไม่ได้คือแบรนด์ของเราเองยี่ห้อ
สิบกว่าปีนี้
DT Motor
ครับ
นะครับที่นี่เรามี ใบนะครับประกอบรถยนต์ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ โอ้โหเยี่ยมเลย
นะครับ เสียภาษีสรรพสามิตถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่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 มีประกอบจดประกอบ
ไม่มีครับ
แบบคันยี่สิบล้านไม่มีไอ้ที่ไฟไหม้ไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีครับไม่เป็นไรครับอ่า
อ๋อ ศรีสะเกษไปไหมศรีสะเกษ
ไม่มีครับแต่แต่มีศรีสะเกษมีครับมีตัวแทนอยู่ที่นั่นครับ
ส่งศรีสะเกษบ้างไหม มีมีมา อ๋อมีตัวแทนอยู่นั่น
ครับครับมีครับ
รถพวกเรานะรถดีทีนี่นะ
รถ DT Motor เนี่ยนะครับศรีสะเกษนะครับเจ้าใหญ่นะครับครับ
โอ้โห เยี่ยมเลยนะครับ
พี่ถามจริงเหอะ
เอาละ
ครับ
รายได้ดีไหม
ราคาต่างกันไหม
ก็ประมาณอยู่ที่หกหมื่นกว่าต่ำสุดนะครับ
หกหมื่น นิดหน่อยแต่ว่าใช้งานได้เยอะกว่า
นิดหน่อยแต่ว่ามันใช้งานได้หาเงินได้ทีนี้อันของเราคืออยู่ตรงกลางเลยก็คือว่าประมาณหกหมื่นกว่าเนี่ยสามารถที่จะสร้างอาชีพได้เลยจะขายผลไม้กาแฟก๋วยเตี๋ยวน้ำเอาไปดัดแปลงนะครับเอาไปดัดแปลง
ตรงกลาง ได้ ได้ได้ ได้ ได้หมดเลย
ได้หมดเลยแค่นี้เงินคนทุนแค่นี้เองไม่ต้องแล้ว
คือพ่วงข้างก็ไม่ต้องแล้ว มาอยู่ตรงกลางของเรานี่
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
ที่ดีที่ที่ดีที
ใช่
มอเตอร์ไบค์นี่จบเลยเอาละครับท่านผู้ชมครับพูดแล้วเราไม่เห็นภาพครับ
ใช่ที่ที่ที่ อ่า
เดี๋ยวให้พี่พลของเราเนี่ยพาชมพาเดินให้รู้แล้วว่ารุ่นนี้รุ่นอะไร
ครับ
ซีซีเท่าไหร่ความสวยเป็นยังไงแล้วใช้งานยังไงบ้าง
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวไปดูกันเลยครับพี่พล
ครับได้ครับได้ครับได้ครับ
ไปเชิญเลยพี่
ไปเลยครับพี่
อ่าทางนี้นะทางทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
อ่า ครับครับ อันนี้ก็คือรถสามล้อบรรทุกไฟฟ้านะครับ
ไฟฟ้าด้วย
ใช่ครับเหมาะ
ไม่เปลืองน้ำมัน
ไม่เปลืองน้ำมันนะครับอันนี้เป็นสี่สิบแปดโวลต์